ซึ่งมีลักษณะใบที่ครบ ด่างฮาร์ปสวย สมบูรณ์ทุกอย่างสิ่งที่เราจะมาฟื้นฟูให้บอนสีเรายังคงความสวยงามได้บ้าง ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็จะนำเทคนิคในการปลูกบอนสีมาฝากทุกท่านเช่นเดิมค่ะ การเลี้ยงบอนสีที่เป็นแบบไม้ด่างในฤดูร้อน ปัญหาหนึ่งที่เจอค่อนข้างบ่อยก็คือ ใบบอนสีจะเกิดอาการไหม้ คลิปนี้มีคำตอบค่ะว่าสาเหตุที่เกิดอาการไหม้ของบอนสีเกิดจากสาเหตุใด รวมถึงจะมีวิธีการป้องกันแบบไหน ทุกอย่างที่ได้จะได้มาจากประสบการณ์ในการลงมือทำของแอดมินค่ะ แล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ถ้ามีอะไรแลกเปลี่ยน ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ บอนสีต้นนี้ก็คือบอนสียอดมงกุฎ ซึ่งมีลักษณะใบที่ครบ ด่างฮาร์ปสวย สมบูรณ์ทุกอย่าง เป็นบอนสีที่เลี้ยงในตู้ค่ะ แต่ก็มีบอนสีอีกหลายๆต้นที่เราเลี้ยงในตู้เหมือนกัน อยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน บอนสีต้นนี้ก็คือบอนสีเจ้าจักรพรรดิค่ะ ลักษณะใบของน้องก็จะมีทั้งใบที่มีความสวยงาม และใบที่เกิดอาการไหม้ค่ะ จริงๆแล้วนอกตู้ของแอดมินก็มีสแลนด้วยอีกหนึ่งชั้นนะคะ แต่ต้องยอมรับเลยค่ะว่าช่วงนี้แสงแดดแรงมากๆ คนร้อน บอนสีก็ร้อนเช่นกัน สาเหตุเกิดจากแสงแดดนั่นเองค่ะ สำหรับบอนสีของแอดมิน แก้ปัญหาด้วยการย้ายสถานที่วางกระถางใหม่ค่ะ บางท่านก็ไม่สามารถที่จะย้ายกระถางได้ก็อาจจะใช้สแลนนะคะ ใช้สแลนกรองแสงแดดก็อยู่ประมาณ 50-70% ค่ะ สำหรับใบที่มีอาการไหม้แล้ว สิ่งที่เราจะมาฟื้นฟูให้บอนสีเรายังคงความสวยงามได้บ้าง เราจะใช้วิธีตัดส่วนที่ไหม้ออกไปเลยค่ะ จะใช้มีดหรือกรรไกรคมๆก็ได้ ฉีดพ่นทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ จากนั้นให้ทาส่วนที่เราตัดออกด้วยปูนแดงเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ใบเราเน่าค่ะ และป้องกันเชื้อโรคเชื้อราของน้องบอนสีด้วยค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งสำหรับอาการที่บอนสีมีใบไหม้ก็คือ เกิดจากดินแน่นเกินไป เราต้องทำการเปลี่ยนดิน เพราะบอนสีชอบดินร่วนซุยค่ะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการปลูกบอนสีนั่นก็คือ สูตรในการบำรุงบอนสี เดี๋ยววันนี้ไปดูกันค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างค่ะ ส่วนผสมแรกสำหรับวันนี้ก็คือกล้วยค่ะ กล้วยที่สุกเกินที่จะรับประทานได้แล้วอย่าทิ้งนะคะ วิธีการทำเราจะบดกล้วยสุกให้ละเอียดค่ะ อาจจะใช้ถุงหรือใช้มือบดได้เลยแล้วแต่สะดวกค่ะ เพราะในกล้วยสุกจะมีน้ำตาล วิตามิน B โปรตีน กรดอะมิโน ซิลิคอน และเกลือแร่ที่มีประโยชน์ต่อบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดค่ะ ส่วนผสมที่2นั่นก็คือน้ำซาวข้าววันนี้แอดมินมีน้ำซาวข้าว1แก้วค่ะ ท่านใดไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช้น้ำเปล่าได้เลย ส่วนผสมที่3นั่นก็คือน้ำเปล่า5ลิตร แอดมินได้ใส่ไปตอนที่ว่าเราบี้กล้วย เราจะใช้ส่วนที่เป็นน้ำของกล้วยเท่านั้นนะคะ เราจะไม่ใช้กาก ถ้าเราใช้กากไว้ที่กระถางบอนสี แอดมินกลัวนะคะ กลัวมดจะมากินแล้วมดนี่แหละ เป็นต้นกำเนิดที่จะทำให้ต้นบอนสีและต้นไม้เราเกิดเพลี้ยชนิดต่างๆได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ ปุ๋ยชนิดนี้ใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรือไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้ได้ค่ะ ลาดรดไปที่โคนต้นของต้นไม้ทุกชนิดได้เลย สำหรับความถี่ในการใช้แนะนำให้ใช้ 1 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้จะช่วยให้บอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดมีระบบรากที่ดี เมื่อระบบรากดีก็จะทำให้แตกหน่อแตกกอเยอะใบสวยทนต่อสภาพแวดล้อมต่างๆได้ดีค่ะ สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกบอนสีทุกท่าน ท่านใดปลูกบอนสีแล้วเจอปัญหาบอนสีใบไหม้เหมือนแอดมินดูคลิปนี้และทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ แอดมินช่องคุณต้นไอทีหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับผู้ที่มีใจรักในการปลูกบอนสีทุกท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอทีบอนสีค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกบอนสี รวมถึงต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ